อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทุกท่านทุกคนนะ เสียงแบบยังเบลออยู่เลย <laughs> ช่วงนี้ปลายเดือนนะ จะสิ้นเดือนแล้วอ่ะ ก็ขี้เกียจนะครับพี่ขี้เกียจสุดๆนะฮะ <laughs> แต่ก็ซื้อรถได้ตามปกตินะครับ พี่จัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติ แล้วก็มีแคมรี่เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนะพี่นะ ใครที่พลาดราคาเบานะคันนั้นพี่เบสจองแล้วแคมรี่ศูนย์ห้านะฮะ เดี๋ยวนัดรับรถกันอีกทีนะ ก็มีคันใหม่เข้ามานะครับ รออัปเดตอีกทีนะครับ น่าจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ ไป ไปต่อเลยไม่เสียเวลา สวิฟยังอยู่นะครับ แจ๊สยังอยู่ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ใหม่นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะช่วงนี้ผมจะนอนดึกมากๆนะครับ แล้วก็ตื่นสายมากๆด้วย ต้องขออภัยถ้าพี่ๆคนไหนที่โทรไม่ติดนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ ช่วงนี้ขี้เกียจขี้เกียจ <laughs> นะฮะ เออไม่มีวินัยนะครับบอกตรงๆเลยนะอยากตื่นก็ตื่นอะไรเงี้ยนะต้องขออภัยนะครับ ขออภัยจริง ๆ ก็แนะนำให้โทรช่วงเที่ยงๆนะ ช่วงนี้ <laughs> แต่ถ้ามาดูรถที่ร้านเนี่ยก็มาได้เลยนะพี่นะ เลยถนนร้านอยู่ไม่ไกลจากเซียรังสิตไม่ไกลจากดอนเมืองนะเข้าทาง ถ้าพี่เลยเซียรังสิตมาเนี่ยจะเจอทางแยกลำลูกกานะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะฮะขับเข้ามาประมาณโลสองโลโลเดียวนะมั้งโลเดียวถ้าจำไม่ผิดอะนะกะไม่ถูก <laughs> โลเดียวจะเจอถนนลำลูกกาซอยเก้าเลยมาอีกนิดเดียวนะทางซ้ายมือชื่อร้านพาวิทออโต้คาร์อยู่ติดถนนหลักเส้นลำลูกกาเลยนะครับ ก็วิโก้วิโก้ Smart Cab ยังอยู่นะ เปิด cab ได้สวยมาก ส่วน Fortuner เรียบร้อยนะครับ พี่เกียงไกรนะฮะ เปลี่ยนเป็นซื้อเงินสดนะฮะ จบแล้วนะรับรถอีกทีนะครับ ส่วนมิวเซเว่นนะครับ ไม่แน่อาจจะถ่ายให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีการปรับราคาด้วยไหมถ้าปรับราคาผมก็จะรีวิวให้ใหม่เลยนะฮะ ใครที่พลาด Adventure มามิวเซเว่นใครอยากได้ MU-X มาแล้ว มีคนถามอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อกลับเลย ไม่ได้เมมเบอร์เลย โทรศัพท์พังนะ โทรศัพท์พังนะ จอแตกยังไม่หายเลยเนี่ย เนี่ยยังไม่มีที่ซ่อมเลย ช่วยอุดหนุนหน่อยนะพี่นะ ได้มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ <laughs> ชีวิต <laughs> นะ เออ จะพูดอะไรอ่ะ ลืมนะครับ อ่า พี่เกียงเกียงไกรเนาะ อ่า ไม่ไม่น่าเรียกผิดนะครับ ผมไปนึกถึงอะไร เกียงศักดิ์นะครับ เกียงศักดิ์ก็ชื่อพ่อตานะ <laughs> พ่อตาผม เออ อ่า สวยมากนะครับสำหรับ Fortuner นะฮะ โอ้โห ผมยังชอบเลย สวยจริงๆ นะฮะ มีตังก็อยากขับมาเนาะ ไม่รู้ว่าจะไม่ได้มีบุญได้ขับกับเขาหรือเปล่า <laughs> ก็ขยันเต็มที่แล้วนะพี่ แต่รายได้ก็ยังไม่พอ <laughs> ถ้าผ่อนนี่ก็เอาเรื่องนะ หมื่นไปปลายอ่ะ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดดีไม่ดี โอ้โห เกือบสองหมื่นน่ะ นะ อ่ะ ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลาละ เข้าเรื่องของเรา มิว เอ็กซ์ นะ คันนี้ก็น่าขับ น่าใช้เหมือนกัน นะ ถึงแม้จะเป็นขับสองนะ แต่ผมบอกเลยว่ารถสวยมาก น่าขับมากๆ ประวัติดีมากๆ นะฮะ อ่า ก็ถ้าใครไม่ คือไม่ได้มองหาขับสี่อ่ะ ผมแนะนำเลยนะ คันนี้นะ แนะนำเลยจริงๆ นะฮะ สวยมาก น่าใช้มาก สวยมาก เฟิร์ม นะ แค่เห็นภายนอกก็สวยแล้ว นะ อ่ะ คันนี้เป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ สามจุดศูนย์ Navigator นะครับ เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสองล้อ นะฮะ สีบรอนเงิน ปี สองพันสิบห้า สวยมาก ประวัติดีมากนะฮะ คันนี้รถมือเดียวนะฮะ ประวัติดีไม่เคยชน น็อตก็ไม่เคยแกะ สีเดิมทั้งคันนะฮะ ประวัติเข้าศูนย์ตลอด โอ้โห นะ มาเบิงได้เลยเด้อ มาเบิงเลย มาเบิงเลย <laughs> ไอเรื่อง confirm นะฮะ ราคาก็น่าขับนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ผมจำได้นะ ถ้าเป็น Fortuner ที ดี เมื่อปีสองปีที่แล้วนี่ ราคาดีไม่ดีหลักล้านนะ เมื่อสองนะ <laughs> แต่ก่อนนี่หลักล้านนะผมจำได้อยู่ เมื่อสองปีที่แล้ว สามปีที่แล้วอะเมื่อสองนะ ล้านล้านหนึ่งแสนด้วย ถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี ตัวท็อปอะนะ แต่ทุกวันนี้เราสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นโอ้ย เสียงบิ๊กไบค์นี่มาไกลเลย ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อ่า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เค ดี ดี เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์นะสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีประวัติสินเชื่อนะ เอาสินเชื่อสละสินเชื่อ <laughs> สินเชื่อ เออ สินเชื่อนะครับ ส่งตรงตลอด ส่งมอไซค์รถกระบะ รถเก๋งอะไรก็ตาม ไฟแนนซ์ไหนก็ตาม เคยส่งก็ตาม ผ่านมาหมดไปแล้ว สองปีที่แล้ว สามปีแล้ว ก็ยังมีประวัติอยู่นะครับ ถ้าส่งตรงตลอด เข้าเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ก็กู้ได้เต็ม ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อันนี้คือประวัติดีนะ มีเครดิตดีนะฮะ ตกค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะ คันนี้สีบอลเงิน สวยๆเลย ดูดีมากนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ รอๆนะ อีซูซูนี่ขึ้นชื่อความรอนะฮะ รอจริงๆ มาพร้อมกับไฟ daylight ไฟตัดหมอกครบนะฮะ อ่ Super Daylight ด้วยนะ ไม่ใช่ Daylight ธรรมดา Super Daylight อ่าแค่นี้แต่ก็เด่นนะครับ อ่ากระจังหน้าโครเมียมนะฮะส่วนใหญ่รุ่นท็อปไม่ว่าจะค่ายไหนก็จะเป็นโครเมียมหมดเลย แต่ถ้าสไตล์แต่งอย่างผมก็เอาไปอยากทำอะไรนะ Kevlar <laughs> สปอร์ตขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย อ่าสายซิ่งก็โลโก้แดงไป สปอร์ต <laughs> หน่อยนึง <laughs> อ่า แล้วแต่ชอบแต่เดิมๆก็หล่อแล้วอ่ะ นะอีซูรุ่นนี้ ยอด นะ MU-X นะน่าน่าผมว่าน่าใช้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าน่าใช้เลยแหละนะครับ ราคาก็จับต้องได้นะฮะ นี่นะฮะย่าง เหลือๆเลย ของ Bridgestone ด้วยนะฮะ โอ้โห ไม่ใช่เหลือหรอก ยังยังเยอะอยู่เลยเนี่ย เครื่องนิ่ง สตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าไป ตรงนี้มันแคบ อ่ากระจกพับไฟฟ้านะ มีโครเมียมนะครอบ จกเหมือนจะเป็นโครเมียมมากับกระจกเลยนะ ผมไม่แน่ใจ แต่มันน่าจะมากับตัวรถเลยนะครับ นี่ ก็ไฟเลี้ยวนะครับ ติดฟิล์มกันสาด ติดฟิล์มก็กำลังดีนะ รอสีดำ นะฮะ บันไดข้างนะครับ อ่า หลุมรองมือกันรอยก็ยังสวยงาม นะฮะโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ก็โครเมียมสวยสวยมากนะครับ บอกเลย เขาเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะครับตรงนี้ วันนี้รีวิวคันเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้นะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้ เดี๋ยวเป็นรถอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะครับ อ่า สวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์ติชมให้หน่อยเนาะ ถ้าดูจบนะพี่นะ ให้มองข้ามการรีวิวผ่านไปเลยนะ <laughs> รีวิวมั่ว ให้ดูสภาพโดยรวมแล้วกันนะ กระจกทำงานได้สมบูรณ์นะครับสำหรับใครที่จะซื้อรถเนี่ยผมว่า โอเคแหละ เหมือนได้ดู เหมือนได้มาดูรถอะ่ะ ผมก็ให้ดูทุกจุด แอร์เย็นไม่เย็นแรงไม่แรงโหพัดลมผมใส่เต็มนะ โอเคเลยนะ เย็น แรงนะฮะ อ่า แล้ววันที่พี่มาดูรถพี่ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยรีวิวตรงปกไหม เหมือนที่ผมพูดไหม ก็จะได้ไม่เสียเวลาบางทีมาไกลหรือจะโทรถามทางพี่แอนก่อนก็ได้นะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ อ่ะ นี่โหเล่มหนาตึ๊บเลย เล่มใหญ่มาก เล่มใหญ่มาก เอามาดูเอาสมุดรับประกันคู่มืออะไรก็น่าจะอยู่ในนี้หมดนะครับ อ่าโอเค นะฮะโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มากมาย โควิดวิดวิดเบื่อเนาะ ไม่หายสักที นะฮะ พรมกระดุมเข้ารูปนะฮะสีเทานะเหมือนของผมก็ใส่สีสีนี้แหละนะครับนี่พรมกระดุม นะฮะสะอาดสะอ้านนะครับดูดี นะฮะ อ่าถ้าถ้าถ้าไม่ดีเนี่ยของไม่ดีอ่ะกลิ่นกลิ่นยางตอนมาใหม่ปวดหัว นะฮะปวดหัวมาก แต่ตอนนี้มันไม่มีกลิ่นละนะครับ อ่าถ้าอันนี้คือของไม่ดีนะ เขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นแล้วก็บางถ้ายาเกรดยางดีก็ไม่มีกลิ่นว่างั้น ผมไปซื้อใส่พันหนึ่ง ปวดหัวเลยพี่ <laughs> เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นสักพักผมปวดหัวเลย ตายแล้ว ตอนนั้นอยากใส่มันมันมาเนาะมันมันมันโอเคมากนะครับ อ่า ตอนนั้นมันเป็นกระแสนะ นี่ ให้ดูลายไม้ให้ดูความละเอียดทุกซอกทุกซอยให้ดูความสะอาดนะครับให้ดูความสมบูรณ์นะฮะ อ่าสมบูรณ์ไหม กระจกทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ผมชอบ ตรงที่ว่า เขาดูหล่อนะดูโอ้ยโอ้โห เข้ามาข้างในเนี่ยโอ้สบายแอร์เย็นนะ มีสามแถวเลย นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ ปรับพัดลมตรงนี้ได้นะไฟติดทุกจุดเนี่ยผมเปิดไว้แล้วปิดให้ เนี่ย นี่ปิดตรงนี้ ถ้าไม่มีคนนั่งหลังปิดด้านหน้าได้เลยนะมันจะมีตัวเอ้ย มันจะมีตัวควบคุมเอ้ย ไอ้ไม้กระสั่นผมมันไปไหนแล้วเนี่ยเหมือนแบตแบตอ่อนเปล่าไม่รู้ แป๊บนึงนะพี่นะ เหมือนแบตจะอ่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง โอ้ <laughs> ไปเรื่อยแล้วไม้กระสั่นผมไปแล้วเอออ้าวขออภัยไม่ตัดฮะไม่ไม่กด stop ด้วยให้ดูอย่างนี้แหละ <laughs> นี่มีจอนะฮะ ข้อมูลบอกว่าจอ จอเพดานนะฮะ สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดนิ้วเลย สิบจุดห้า นิ้วนะ สวยงามนะเข้ากับตัวรถสวยมากนะฮะ นี่เนียนเนียนนะเนียนมากนะครับ เปิดมาปุ๊บไม่มีปุ่มนะ อ่าน่าจะควบคุมจากด้านหน้ามานี่ ตอนนี้ไม่มีเขาเรียกไม่มีอะไร ไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณว่าจะฉายอะไรจะเปิดอะไรนะครับมันเลยเป็นจอดำเลยเมื่อกี้ขึ้นสมบูรณ์แล้วก็นี่ ยังไม่ได้ลอกนะฮะ พลาสติกยังไม่ได้ลอกโอ้โหอย่างสวยเลยเนียนมากดูดีด้วย นะครับไฟก็ติดสมบูรณ์นะโอเคไปต่อกัน นะครับ อ่า นั่งเจ็ดคนนี่ชิวๆเลยนะครับ แถวสองสามคนนะฮะตัวเล็ก นะโอเคนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลย นะไม่สต็อปครับไปอย่างนี้แหละ <laughs> อ่า นี่ ก็ปาเจโร่ก็เป็นอีกคู่แข่งหนึ่งนะครับ สามค่ายเนี้ยนะ ผมว่านะ นี่ ปาเจโร่เขาก็ โอ้โห สุดยอดเลยนะ คือที่ผมเคยรีวิวอะแบบอลังการงานสร้างอะปุ่มเหมือน เหมือน เหมือนเครื่องบินอะเหมือนนั่งเครื่องบินอะคนขับอะปุ่มอะไรไม่เยอะแยะ นะ อ่ายาง Bridgestone ด้วยฮะ ยางดีแบรนด์ดัง อ่า ดอกยางเหลือเยอะนะครับ ขับยาวๆล้อก็สวยงามนะฮะล้อเดิม โอ้ย ทุกอย่างเดิมๆสวยๆเลยพี่ เอ้ย นะครับ ไฟ โอ้โห นี่ยิ่งหล่อเลยด้านท้ายเขาอะ เขาออกแบบได้ดีมากนะครับ มิว เอ็กซ์ เนี่ย โครเมียมสวยๆนะครับ สี่เก้าศูนย์เก้า นะครับ ไฟ ก็ด้านหลังนี่มีกล้อง มีกล้องแล้วก็ปุ่มไฟฟ้านะครับ เปิด ด้านท้ายเนี่ย อ่า เดี๋ยวสักครู่ ดูข้อมูลต่อ เดี๋ยวลืม <laughs> เหมือนคนเมาเหล้าเนาะผมเนี่ย นะไม่ใช่ครับ นอนดึกแล้วเบอร์นะ เบอร์ก็พูดมั่ว ยิ่งมั่วเลยทีนี้พี่เอ้ย นะเปิดเบาๆนะครับ กดปุ่มล็อกตรงนี้เบาๆ ก็จะเห็นกล้องตรงนี้นะครับ เห็นกล้องโอเค โช้คทำงานได้สมบูรณ์นี่ปล่อยผมปล่อยอ้าวเปิดใหม่ก็ได้นะครับ อ่า เอาไว้ให้ขึ้นปล่อย นี่นะแข็งแรงนะครับ สะอาดน้ำใหม่น็อตก็ไม่เคยแกะ สีเดิมทั้งคัน นี่ อ่ามาดูได้เลยนะครับ นี่ เบาะแบ่งพับได้ห้าสิบห้าสิบหกสิบสี่สิบหกสิบสี่สิบนะครับ สามแถวเจ็ดที่นั่งนะฮะ นี่ มีแอร์ข้างบนนะฮะสามแถว นี่ตรงนี้นะครับ ไฟติดนะครับนี่นะฮะสมบูรณ์ นะฮะอันนี้ก็น่าจะใส่ของ นี่ มันแท็บได้ด้วยแล้วเนี่ยมีแม่เหล็กดูดนะฮะ ดีๆแท็บนี่มันแท็บนี่เห็นไหม ช่องฟงช่องไฟอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนั่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ <laughs> แต่เห็นแอดเวนเจอร์มันจะมีสวิตช์ตรงเนี้ยนะครับแต่ผมไม่เปิดหรอกพี่มาดูเองผมไม่ไม่รู้ สวยๆเลยนะฮะ อ่าสวยยันยางอะไรอ่ะพี่ดูแล้วกัน <laughs> โคตรโม้เลย <laughs> ขออภัยด้วยนะพี่นะโม้จัด อ่าพี่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ นะอย่าเพิ่งเชื่อกันเด้อดูเอาเอง นะฮะดูแล้วก็พิจารณาเอาว่ามันสวยมันน่าขับไหมมันคุ้มค่าที่จะซื้อไหมนะปรึกษาแฟนเลยถ้าปรึกษาได้ก็ ตัดสินใจได้โทรเลยนะพี่นะโทรเลย นะ เดี๋ยวไม่ทันบอกเลยว่าคัน เหลือคันเดียวเนี่ย Fortuner เสร็จแล้วจบแล้ว <laughs> นะฮะ เหลือมิวเซเว่นมาไอ MU-X มาแทนแล้วถ้าพลาดคันนี้พี่ไปจบคันนู้นกันเลยเด้อ ไปจบคันนู้นได้เลยนะครับ อ่า ห่างกันราวๆสองแสนได้นะครับได้ขับ MU-X แล้วว่าเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ หรือนะหรืออยากผ่อนเนี่ยมีคันเก่ามีสี่ประตูมีรถเก๋ง อันติส ซีวิกแคมรี่แอคคอร์ด นะ วีโก้อีซูซูแคปนะเอามา turn พี่ตีเป็นเงินดาวก็ได้เพิ่มเป็นเงินสดก็ได้ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับหรือจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับ อ่า กว่าจะเข้าเรื่องได้อ้อมโลกไปสามโลกแล้วพี่ <laughs> นะไปเรื่อยเลยผมเนี่ยเนาะ พี่อย่าเผลอนะพี่เพลินนะ <laughs> นี่สวยมากอะ่ะบอกเลยเนี่ยผมชอบเส้นสายเขาเนี่ย มันสวยแบบโอ้โห บอกไม่ถูก นะฮะ นี่ นี่สวยมาก อ่าแล้วการพับเบาะเนี่ยผมชอบจริงๆนะของมิว อ่าไม่ใช่ดิ มันต้องพับตัวนี้ก่อนของมิวกดตัวนี้นะอุ้ยมือเดียวมือเดียวมันไม่ถนัด นี่แล้วมันก็ปั๊บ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 ไปเลยมันก็จะพลิกอย่างนี้เลย นะฮะ โอ้โห คือแบบ อืมยกนิ้วให้ เจ๋งมากดีมากขึ้นลงสบายมาก นะนี่ จับจับจับขึ้นไปนั่งจุ๊บจบ <laughs> มันดีอ่ะมันแบบมันเหมือนมันมันเหมือนพับออโต้อ่ะมันปิ๊กปิ๊กปิ๊บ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 ไปแล้วก็มาอยู่อย่างนี้ให้เราอ่ะเนี่ยแต่อย่าทำแรงนะพี่เดี๋ยวพังต้องค่อยๆทนุถนอมหน่อย นะฮะค่อยๆอ่ามันจะมีล็อกอยู่นี่ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหอึ๊บนี่ต้องกดก่อน มันก็เออโทรศัพท์มาแล้วเนี่ยขออนุญาตรับสายก่อนเด้อพี่เด้อ ฉันอยากรู้อ่ะรับสายแป๊บโทรศัพท์เข้า อ่ะกลับเข้ามานะครับก็มีพี่ๆโทรหาหาแบบรถยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็รถขายไปแล้วนะมิซูอะไรก็ไม่รู้นะครับสีขาวผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วเนี่ย รถอยู่ไม่อยู่ก็มันจะขึ้นข้างหน้าเลยว่าติดจองขายไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าไม่มีติดจองขายไปแล้วรถก็ยังอยู่นะครับ แต่ถ้ามีเนี่ย ขายไปแล้ว เอ้ย คำว่าติดจองก็คือติดจอง รถขายออกไปแล้วก็คือไม่อยู่แล้วนะครับ อ่า ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ คือรูปมันเยอะ คลิปมันเยอะนะครับ ผมไม่สามารถลบได้แต่ผมจะอัปเดตให้นะครับ คันไหนก็ จะบอกสถานะของรถคันนั้นๆอยู่นะครับ อ่า นี่ ให้ดูว่าเบาะ สวยงามนะพี่นะนี่ นี่นะสะอาดสะอ้านนะ นี่ อ่ามีเวลาอีกสิบนาทีนะครับ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยสามารถอัดได้ถึงสามสิบนาทีแล้วมันก็จะตัดนะทำงานได้สมบูรณ์ นะครับ ถ้าถ่ายนานเนี่ยแสดงว่ารถสวย <laughs> โม้เยอะ นะฮะ อ่า อยากให้ดูแบบละเอียดนะ คิ้วกันศาสตร์อยู่ครบนะฮะ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ บอกเลยว่างานดีมากนะพี่พี่นะ ลองเข้ามาดูเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ถ้าใครที่ดู มิว เอ็กซ์ หรือตามหา มิว เอ็กซ์ หรือรอคอย มิว เอ็กซ์ เนี่ยผมบอกเลยว่ารีบปรึกษานะครับ แล้วก็รีบตัดสินใจนะครับ อ่า ใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ทางพี่แอนติดต่อกลับไปนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะฮะ อ่า หรือจะจองเนี่ยโอนจองได้มาดูรถไม่ถูกใจก็คืนเงินเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับพี่นะไม่ต้องกลัวการจองนะ อ่า คืนทุกบาททุกสตางค์นะครับผม Isuzu ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะ สามจุดศูนย์ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ รู้ได้ไง ผมอ่านข้อมูลมา <laughs> อ่า สะอาดสะอ้านนะครับ เนี่ยดูเลยนะฮะ น็อตไม่เคยแกะนี่ถ่ายให้ดูใหญ่เลย แต่ก็หายห่วงได้เลยนะครับ รถประวัติดีนะฮะ อ่า หรือว่าอยากสอบถามทางพี่แอนก็ได้นะครับ สอบถามได้เลยนะ สงสัยอะไรตรงไหนถามตรงๆได้เลยครับผม อ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างในต่อเดี๋ยวไม่ทันนะ วันเมื่อวันก่อนนะวันเสาร์นี่โม้ละโม้ละเดี๋ยวไม่ทันนะคุยนอกเรื่องไปอีกแล้ววันก่อนเนี่ยผมไปธนาคารไม่ทัน <laughs> มันปิดก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้จะรีบไปใหม่นะฮะ นี่ อ่ะโอเค เข้าไปด้านในกันต่อครับ อ่า ก่อนเข้าไปด้านในเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็นี่ ลายไม้สวยๆนะครับ อ่ากระจกปรับไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็ระบบกุญแจเนี่ยเหมือนเป็นกุญแจไฟฟ้านะครับ ระบบกุญแจไฟฟ้า ถ้าอ่านอังกฤษไม่ผิดเนี่ย Genius Entry นะครับ Entry นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี นะครับ ตรงนี้นะฮะ อ้าวโอเค เรามาด้านใน โอ้ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ โอ้ย ขออนุญาตเบาแอร์ก่อน อ่าเบาพัดลม ก็อีซูก็หล่อของเขานะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งหมื่นเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะกิโลประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ เรือนไมล์สวย คือหล่อแบบ มันบอกไม่ถูกมันดูดีอ่ะ มันดูดีแบบ มันสวยอ่ะ แค่นั้นเอง ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง ก็ดูพี่พี่ลองดูแล้วกันนะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เดี๋ยวนี้อีซูซุนี่บอกเลย ไม่อืดครับผม ไม่เหมือนรถพ่อผม อืดสุดๆ ไม่ขนของก็ขึ้นเขายังลากเกียร์หนึ่งเกียร์สอง <laughs> น้ำตาจะไหล แปดสิบถือว่าเร็วสุดแล้ว <laughs> อีซูซุกระบะพ่อผมเนี่ยน้ำตาจะไหล อืม นะฮะ อยากซื้อรถใหม่ให้พ่อวันนั้นก็เนี่ยแหละ ที่แอดเวนเจอร์เห็นแล้วนึกถึงพ่ออย่างเงี้ย พูดแล้วน้ำตาจะไหลไปก่อนไปต่อเถอะพี่ เออ <laughs> อ่า นะคิดถึงพ่ออยากกลับบ้านแล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่ไอ้นี่สักทีเลยเนี่ยไอ้โควิดเนี่ย นะจะกลับก็กลับไม่ได้เดี๋ยวไปโดนกักตัวอีกนะฮะ อ่า อ่ะขออภัยด้วยนอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> โมโหโควิดนะฮะ อ่ะ คันนี้เอ้าเดี๋ยวไปไหนต่อกระจกกระจก เนี่ยครับ สมบูรณ์นะฮะ พี่มาดูได้เลย นี่ สมบูรณ์ครับผม รถสวยคุณภาพดีที่ทาวิทออโต้คาคาคาอ่าเห็นไหมเห็นสโลแกนด้วย <laughs> อ่า นี่ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ ไฟติดไปอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน รีวิวอ้อมโลกละนะฮะ มี navigator นะครับ มี navigator นะฮะ อ่า สวยงามเนี่ยพี่ นี่ เนียนเนียนเนียนๆอ่า ตรงนี้ก็จะเปิด มัน อ่า มันก็ได้อยู่นะ นี่ บางทีเนี่ยผมเห็นในรถกระบะ มันไม่ค่อยเด้ง มันไม่ค่อยเด้ง แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะเอาออกกัน ตัวเนี้ย มันจะเปิดได้แต่นี่ นี่ นี่นะ อ่า สมบูรณ์ฮะ สวยมากเนี่ย โลโก้โล อื้อหือ แจ่มนะ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังในวิอ่ะ ปิด ปิดแล้วเปิดใหม่ไหม อันนี้ปิด ตอนเปิดสตาร์ทเปิดเครื่องอะสวยงามนะครับ อ่า มี ดี วี ดี ให้ด้วยนะฮะนี่ ปรับตรงนี้ได้ไหม นี่เพิ่มเสียงได้เบาเสียงนะ เปลี่ยนมีบลูทูธโทรศัพท์ด้วยนะ ขึ้นโทรศัพท์นี่ อ่า น่าจะออกจอด้านหลังเปล่าไม่รู้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โหมด เอฟ เอ็ม ดี วี ดี นะครับ วี ที อาร์ น่าจะเป็น ที วี นะครับ อันนี้ช่วงนี้น่าเป็นข่าวเที่ยงก่อนละ นี่ นี่ นะฮะ เนี่ย เย็นๆเลย อีซูซุฟังเพลงเนี้ย <laughs> อ้าวโอเค ขออนุญาตปิดเลย ปิดเสียงนะครับ เนวิก็กดตัวเดียวเลยนี่ ขึ้นจอเลย จอถอยหลัง เดี๋ยวเกือบเผื่อลืม นี่ อ่า สมบูรณ์มาก นะฮะ แอร์นะครับ ออโต้ ปิด ออโต้ ปึ๊บ เป็นดิจิตอลนะครับ นี่ ลมแอร์จะดังละ อ่า ขออนุญาตหันก่อน แอร์เย็นครับ firm เลยนะครับ ไฟแอร์ติดเพิ่มเบาพัดลมได้นะครับ เกียร์ประมาณนี้ ดี ตบมาขวาบวกลบได้นะ ห้า speed นะครับ อ่า นี่กุญแจเขาอย่างนี้ รอๆเลย ใหญ่อยู่นะ <laughs> นี่นะครับ อ่า นี่มีรีโมทให้ด้วย จากโรงงานเลยอีซูซุนะครับ เอาเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลย นี่ ยังอยู่ในสภาพดีสุดๆ นะฮะ อีกนิดนึงก็จะใหม่ละนะครับ อ่ะ โอเคนะ คงไม่มีอะไรละ แบ็คครบจบแล้วนะครับ จบแล้วคันนี้นะครับ ลองตัดสินใจดูนะ ดูแล้วก็ลองพิจารณาดูเด้อพี่เด้อนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมรีบไปธนาคารต่อ วันนั้น โอ้ย เหลือเหลือสี่นาทีแล้ว อีซูซุนะฮะ มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Navigator นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้นะครับสองนั่นเองนะครับ สีบรอนซ์เงินนะปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ศูนย์แปดห้า เบอร์นะครับ <laughs> ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะกิจนะครับ โอเค จบแล้ว ลองมาดูเอาเด้อนะครับ ลองมาดูเอา นะ เอ้า เดี๋ยวผมเปิดไปข้างนอกให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะให้ดูว่า จะสตาร์ทอย่างนี้เลย หนึ่ง อ้าว ไม่ได้ กุญแจอยู่ด้านนอก ต้องปิดประตูด้วย <laughs> ผมว่ามันน่าต้องปิดประตูด้วยนะ มันมีระบบ อ้าว ไม่ต้องปิด อ่า นี่ แต่กุญแจออกมานิดเดียวไม่ได้นะ ต้องกุญแจไว้นะครับ ตะกี้มันดังดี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 นะ <laughs> ผมก็ทำเอฟเฟกต์ให้ฟังด้วยเนาะนี่อ้าวดันเข้าไปก่อน หนึ่งสองสาม เนี่ย เครื่องฟิตสตาร์ทติดแบบ ชิวๆไปพอจบ ครับมาดูเอาเด้อ รอรอ จบแล้ว รอสุดๆสวยสุดๆน่าใช้สุดๆนะ นี่โอ้ พิจารณาฝากคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วอีกหมื่นคนพี่จะแสน sub แล้วขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ ใครสนใจก็ผ่านมาลองแวะเข้ามาดูรถได้นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เอาใหม่ตะกี้รถตะกี้รถแว้นขับไปเสียงไม่ได้ยินเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับสนใจรถหรืออยากจองยังไงโทรได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้พี่แอนติดต่อครับอีกทีเด้อครับเด้อ ไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิว Camry อ่า Civic อันติดกันสวยๆเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ช่วงนี้ตื่นสายนะอีกนิดนึง รบกวนพี่ๆโทร สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น <laughs> อาจจะตื่นสายนะครับถ้าตื่นสายถ้าโทรไม่ติดเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าผมตื่นสาย <laughs> หรือจะมาเนี่ยมาที่ร้านได้เลยครับมาที่ร้านได้เลยเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับพี่นะ จันทร์ถึงเสาร์นะวันอาทิตย์โทรเช็คอีกทีร้านหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ